สำหรับชาวต่างชาตินะคะที่มาอาศัยอยู่ในไทยนะทำงานในไทยนานมากแล้วนะคะอยู่มาก็นานนะคะจะนั่งรถสาธารณะตลอดเวลามันก็ไม่สะดวกนะคะ วันนี้นะคะเหมียวมี วิธีนะคะมาบอกนะคะว่าชาวต่างชาติจะออกรถในไทยทำได้ไหมและใช้อะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ เหมียวจะแยกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือซื้อเงินสดแล้วก็ซื้อเงินผ่อนนะคะ เริ่มต้นกันที่ซื้อเงินสดนะคะ ก็เตรียมพาสปอร์ตนะคะ หรือว่าหนังสือเดินทางค่ะ แล้วก็วีซ่าแต่ต้องเป็นวีซ่าผู้อยู่อาศัยชั่วคราวนะคะ ก็อย่างต่อมานะคะก็คือใบอนุญาตการทำงานค่ะ หรือว่าหนังสือรับรองการมีถิ่นที่อยู่โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หรือใบรับรองของถิ่นที่อยู่อาศัยจากสถานเอกอัครราชทูตค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ แบบฟอร์มการแจ้งโอนจากกรมการขนส่งทางบกค่ะ อ่าแล้วถ้าคนต่างชาติอยากจะผ่อนรถล่ะจะต้องทำยังไงนะคะ ชาวต่างชาตินะคะที่ต้องการจะกู้ซื้อรถยนต์นะคะ โดยการผ่อนกับไฟแนนซ์นะคะจำเป็นนะคะจะต้องมีใบอนุญาตการทำงานในประเทศไทย แล้วก็ต้องมีผู้ค้ำประกันสัญชาติไทยด้วยค่ะ ตัวลูกค้าต่างชาตินะคะ ก็เตรียมพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนะคะวีซ่าใบอนุญาตการทำงานในประเทศไทยนะคะ หรือว่าหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่นะคะ แล้วก็สำเนาสมุดบัญชีย้อนหลัง สามถึงหก เดือน แต่ต้องเป็นธนาคารในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนของผู้ค้ำประกันนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement หรือว่าสมุดบัญชีย้อนหลังนะคะ สามถึงหก เดือนค่ะ ธนาคารก็ต้องเป็นธนาคารในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับชาวต่างชาติที่อยากจะมีรถขับนะคะ จะซื้อรถไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แค่เตรียมเอกสารให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะคะ ก็ทำได้สบายๆแล้วค่ะ